เคยสงสัยกันไหมครับ สารส้มปกติเอามาแกว่งน้ำที่ขุ่นๆครับ หลังจากแกว่งแล้วก็จะกลายเป็นน้ำใส หากเรานำน้ำใสนั้นมาดื่มจะเกิดผลเสียต่อร่างกายหรือไม่ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรู้จักกันครับว่าสารส้มหรืออะลัมเนี่ย เวลาที่เรามาแกว่งน้ำปกติแหล่งน้ำเนี่ยที่สกปรกใช่ไหมครับ มันขุ่น เราเอาสารส้มมาแกว่งก็จะใสขึ้น เมื่อแกว่งเสร็จปุ๊บ ของที่ใสเมื่อทานเข้าไปเสร็จปุ๊บ ความใสเนี่ยเราอย่าคิดว่าใสคือดื่มได้ ไม่ใช่นะครับ ใสไม่ได้แปลว่าสะอาดครับ ต้องเข้าใจว่าเมื่อแกว่งปุ๊บยังมีสารเคมีบางตัวครับที่อยู่ในน้ำครับ ซึ่งถ้าหากเราดื่มเข้าไปนะครับปริมาณมากก็ทำให้เกิดโทษต่อร่างกายครับ การดื่มน้ำสารส้มแกว่งเป็นประจำจะทำให้เราได้รับสารอลูมิเนียมในร่างกายสูงมากเกินไปทำให้เกิดปัญหาต่อสามระบบในร่างกายนะครับ ระบบแรกได้แก่ระบบทางเดินอาหารครับ ระบบที่ 2 คือระบบประสาทครับ และระบบที่ 3 คือไตครับ สรุปนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเราต้องการน้ำที่สะอาดนะครับ ก็คือเราควรที่จะใช้เครื่องกรองน้ำครับ อย่างที่2นะครับ น้ำที่เอามาใช้นะครับ ควรจะมีการต้มก่อนดื่มครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรค สรุปน้ำที่เกิดจากการแกว่งสารส้ม หลังจากที่เราได้น้ำที่ใสมาใช้นะครับ ไม่สามารถนำมารับประทานได้ แต่น้ำในกลุ่มนี้นะครับ สามารถเอามาใช้อาบชำระล้างร่างกายได้เพียงอย่างเดียวครับ